สวัสดีทุกคน วันนี้แม่ก็จะทำพล่าหมูนะคะ พล่าหมูกับพล่าตับ แล้วก็จะย่างไฟอ่อนๆค่ะ แม่ทำชิ้นบางๆนะคะ เอาหมูชิ้นจากตู้มาทำค่ะ พลิกกลับไปกลับมาเลยจ้า หมูชิ้นนี้แบบกินง่ายดีค่ะ แล้วก็สุกไวไม่เสียเวลา เราก็จะย่างไปเรื่อยๆจนเป็นที่พอใจนะคะ นี่ก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ แม่ว่าย่างเนี่ยหอมมากกว่านะคะทุกคนหอมมากกว่าลวกอีก ย่างเสร็จเรียบร้อยจ้า มันเยิ้มนิดหน่อยแล้วเราก็จะนำมาหั่นนะคะทุกคน พอดีว่าวันนี้คนที่บ้านปวดฟันค่ะ แม่ก็เลยจะต้องแบบว่าหั่นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะ กินอะไรก็ไม่ได้ปวดฟันนี่ลำบากมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ตับก็ยังตับยังนุ่มนิ่มอยู่ค่ะ ก็หั่นให้เสร็จนี่ค่ะเรียบร้อยเป็นชิ้นพอดีคำเล็กๆ ผักก็จะมีผักชีใบเลื่อยนะคะ ชีฝรั่งแล้วก็หอม ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ก็หั่นทุกอย่างไว้รอเลยค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้แบบว่ากินง่าย แล้วแม่ก็จะเพิ่มสีสันเข้าไปหน่อยหนึ่ง ด้วยการหั่นพริกแดงลงไปเพิ่มค่ะทุกคนค่ะ ผักเรียบร้อยค่ะ เตรียมไว้เลยแล้ว เราก็จะมาปรุงกันนะคะทุกคน พริกป่นค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยข้าวคั่วค่ะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปข้าวคั่ว ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยค่ะ ผงนัวนิดหน่อยใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ บีบมะนาวยั่วๆลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ อื้อหือ แค่นี้ก็จะเริ่มแซ่บแล้วนะคะ เคล็ดไม่ลับของแม่ก็จะใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปด้วย เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำตาล น้ำกระเทียมดองจะเพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เห็นไหมคะ ง่ายๆนิดเดียวเองเลย ผักโบะลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แค่นี้ค่ะ คนๆๆให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ พร้อมเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ พล่าหมูกับตับหมูยั่วๆนะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วน่ากินไหมคะ ยั่วๆค่ะ มาแซ่บนำกันนะคะ